แต่ก็รู้สึกดีใจใช่ไหมคะที่เขามาเยี่ยมแบบนี้อยากจะบอกอะไรกับเขาไหมคะคุณป้าปิ๋วเนี่ยค่ะ
ดีใจ จ้า ขอบใจเขามากๆเลยให้เขาอายุมั่นขวัญยืนเถอะให้เขาเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะ
<laughs> ค่ะ
อ่า
ป้าปิ๋วคะที่ป้าเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เราปั่นจักรยานเนี่ยเราก็ได้แนวคิดไปจัดโครงการที่ว่าเนี่ยที่บอกว่ามีชื่อว่าผู้เหลือจุนเจือผู้ขาดตรงนี้มีที่มายังไงคะ
ค่ะ มีที่มาก็คือว่าเวลาเราปั่นจักรยานผ่านไปเนี่ยเราก็เห็น
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาขาดเสื้อผ้า
ค่ะ
แต่ว่าเรามีเสื้อผ้าดีๆ ที่ยังพอใช้ได้แล้วก็สะอาดอยู่ในสภาพดี เราก็มาให้เขา
ค่ะ
บางคนเนี่ยผู้สูงวัยไม่มีวิทยุฟังเลย
อืม ค่ะ
แต่ของเราอยู่ที่บ้านเราเบื่อแล้วอะไรเนี่ยก็ยังดีอยู่
อ๋อเรามีแบบมีหลายเครื่องบางเครื่องก็ไม่ได้ใช้เราก็เอามาแบ่งปันกัน <chuckles>
เอามาแบ่ง เห็นอย่างวันนี้เราไม่ได้มาให้อย่างเดียวนะคะ แต่เราได้รับรอยยิ้มเห็นไหม
ค่ะ
ว่าเขาอยู่ขนาดนี้เขายังยิ้มรับเรา แต่เราบางทีเนี่ย ใครมาหาเรายังมีอย่างนี้เลยนะ
นี่แหละค่ะเป็นความสุขที่ได้ลึกๆในใจเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทาง
คุณผู้ชมคะป้าปิ๋วนะคะได้เปลี่ยนจากการใช้รถยนต์มาใช้รถจักรยานเนี่ยตั้งแต่อายุ 40 ปีแล้วนะคะตอนนี้ก็ใช้จักรยานอย่างเดียวมาร่วม 20 ปีแล้วละค่ะป้าปิ๋วคะทำไมถึงเปลี่ยนจากการใช้รถยนต์เนี่ยมาใช้จักรยานนะคะ
ค่ะ เพราะทำให้ชีวิตของเราช้าลง พอชีวิตของเราช้าลงจิตใจเราก็สบายขึ้น จิตใจสบาย ร่างกายก็แข็งแรงตาม เราก็มีความสุขค่ะ
อืม
แล้วก็เข้าสู่ชีวิตที่พอเพียงไปไหนมาไหนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ค่ะป้าปิ๋วคะอย่างกีฬาที่ป้าชอบเนี่ยก็คือไตรกีฬาโหแต่ละอย่างเนี่ยทั้งวิ่งว่ายน้ำทั้งปั่นจักรยานแต่ละอย่างเนี่ยต้องใช้แรงทั้งนั้นเลยนะคะ
ว่ายน้ำ ค่ะ ถึงดูเหมือนใช้แรงเยอะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้แรงที่เราสะสมไว้ได้ เราต้องทำตัวให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่านึกอยากจะไปแข่ง เราก็มาฟิตซ้อมใหญ่เลย อย่างนั้นไม่ได้ เราต้องทำตัวให้แข็งแรง อย่างป้าปิ๋ว เช่นปรับสมดุลอยู่ตลอดเวลา
ไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุดูอยู่ตรงนี้แล้วแบบว่าเอ๊ะไตรกีฬาเนี่ยเล่นได้ทุกคนหรือเปล่าจริงๆแล้วคือไม่ใช่จะได้ทุกคนต้องอาศัยการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องอย่างป้าปิ๋วเนี่ยก็ใช้เวลาฝึกซ้อมมาหลายปีแล้วร่างกายเนี่ยอยู่ตัวแล้วก็สามารถที่จะเล่นกีฬาแบบไตรกีฬาแบบนี้ได้แต่ถ้าหากว่าผู้สูงอายุท่านอื่นที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยและอยากจะออกกำลังกายคือออกกำลังกายอะไรก็ได้แต่ว่าให้เหมาะกับแรงแล้วก็กำลังที่เรามีอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อป้าปิ๋วซ้อมเดินซ้อมวิ่งแล้วก็ซ้อมปั่นจักรยานแล้วนะคะก็จะมาถึงตรงนี้ค่ะซึ่งเป็นบริเวณที่ป้าปิ๋วเนี่ยนำเศษอาหารมาเลี้ยงลิงเป็นประจำเลยทำไมถึงต้องนำอาหารมาเลี้ยงลิงด้วยอะคะ
เพราะว่าลิงมีจำนวนเยอะค่ะ แล้วอาหารที่เราทานเนี่ยบางทีก็ทานไม่หมด ทิ้งไปก็เสียดายเป็นขยะ ทำเป็นภาระของคนเก็บขยะ แต่ถ้าเรามาตรงนี้จะได้ประโยชน์
อืมแล้ว
ได้ต่อชีวิตให้ลิง
โอ้ได้ต่อชีวิตให้ลิงนะคะแล้วป้าปิ๋วทำแบบเนี้ยป้าปิ๋วได้อะไรคะ
ค่ะ ก็ได้ความสุขค่ะ ได้ให้ แล้วก็เห็นว่าเขาอิ่ม บางคนบางตัวก็อิ่ม บางตัวก็ไม่อิ่ม แต่เราทำดีที่สุดแล้วค่ะ เท่าที่เราทำได้
สิ่งสำคัญก็เพื่อความสุขเราทำและเป็นผู้ให้เราก็มีความสุขส่วนผู้รับคือลิงเขาก็ได้อิ่มท้องด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันให้อาหารค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุยไม่รู้โรย
คุณผู้ชมคะสิ่งที่เอเห็นและสัมผัสได้จากการมาเยี่ยมป้าปิ๋วในวันนี้นะคะก็คือวิธีคิดและการดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาตนเองนะคะแล้วก็มีการใช้ชีวิตที่สมดุลนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการเล่นโยคะนะคะการออกกำลังกายเรื่องอาหารการกินการสวดมนต์ภาวนาหรือว่าสิ่งสำคัญที่ป้าปิ๋วชอบก็คือการออกกำลังกายแบบไตรกีฬานั่นเองค่ะแล้วก็การที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่ตลอดเวลานะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะแล้วก็วิธีคิดเหล่านี้นะคะป้าปิ๋วว่าจะนำไปสู่อะไรคะ
นำไปสู่ชีวิตที่เป็นสุขในบั้นปลายนะคะ ชีวิตที่พอเพียง การที่เราทำร่างกายให้สมดุล และในเมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจก็สบาย สามารถยืนอยู่ได้ด้วยขาของตนเอง ไม่ต้องพึ่งใครๆ
อืม
ผู้สูงวัยทุกคนพยายามพึ่งตนเองให้มากที่สุด เพราะว่าผู้สูงวัยจะมีจำนวนมากขึ้น ผู้ดูแลก็มีน้อยลง ถ้าเราพึ่งตนเองได้มาก เราก็จะช่วยตนเอง ช่วยครอบครัว แล้วก็ช่วยสังคมและช่วยชาติ นำไปสู่ชีวิตที่พอเพียงและมีความสุขนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเราทุกคนนะคะสามารถเริ่มที่จะใช้ชีวิตโดยการพึ่งพาตนเองได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะและนี่แหละค่ะก็คือเคล็ดลับในแบบต่างๆรวมถึงวิธีคิดและการดำเนินชีวิตของป้าปิ๋วปราณีคนนี้นะคะซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำไปเป็นแบบอย่างได้ตั้งแต่วันนี้ซึ่งจะนำไปสู่การดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริงค่ะสำหรับในวันนี้นะคะรายการลุยไม่รู้โรยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นอย่างวันนี้เราไม่ได้มาให้อย่างเดียวนะคะ แต่เราได้รับรอยยิ้มเห็นไหม
ค่ะ
ว่าเขาอยู่ขนาดนี้เขายังยิ้มรับเรา แต่เราบางทีเนี่ย ใครมาหาเรายังมีอย่างนี้เลยนะ
นี่แหละค่ะเป็นความสุขที่ได้ลึกๆในใจเลยนะคะ
ค่ะ
เคล็ดลับในการเลือกอาหารสำหรับผู้สูงอายุ โดยผู้สูงอายุนี้ร่างกายมีการใช้พลังงานน้อยลงจากกิจกรรมที่ลดลง จึงควรลดอาหารประเภทแป้ง น้ำตาล และไขมัน ให้เน้นอาหารโปรตีนจากเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะปลา และเพิ่มแร่ธาตุที่ผู้สูงอายุมักขาด ได้แก่ แคลเซียม สังกะสี และเหล็ก ซึ่งมีอยู่ในนมถั่วเหลือง ผัก ผลไม้ ธัญพืชต่างๆ และควรกินอาหารประเภท ต้ม นึ่ง ย่าง อบ แทนประเภทผัดผัดทอดทอด จะช่วยลดปริมาณไขมันในอาหารได้ นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวานจัด เค็มจัด และดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย 6-8 แก้วต่อวัน
ลุยไปไม่ให้มันรอยรา แรงมาพร้อมด้วยพลังใจหึดเข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย อ่าฮะ